โย สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีจ้า สวัสดีครับ โอ้โห พี่บัวกราบเลยนะคะ โอ้โห น้องพลอยสวยๆ ถอนสายบัวนะคะ น่ารักที่สุดนะคะ ทั้งพี่ทั้งน้องเลยนะคะ วันนี้เราจะมาเดินสวนสนามกันนะคะ มาเดินสวนสนาม
สวยเลย
อาจารย์จ้าแล้วค่ะจ้าแล้ว เอ้ยเนาะกว่าจะมีเสียงนะคะเอามา อ่ะ เตรียมพร้อม โอ้โห พี่บัวโชว์โลเลยนะคะ พี่บัว
ครับ ครับครับ ครับ ครับครับ ครับ ครับ
นำหน้าพี่บัวมาเลยนะคะ สาวน้อยของเรานำหน้าพี่บัวมาเลย โอ้โห โอ้โห สวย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 โอ้โห โอ้โห โอ้โห วันนี้นะคะ ถือได้นานมากนะคะ เก่งจ้ะลูก เก่งค่ะ คนสวย เก่งค่ะ เก่งเก่งเก่งน้องเก่งที่สุดเลยค่ะอ่ะพี่บัวเป็นกำลังใจให้น้องนะคะ เดิน
แตะหลับเดียวกินแตะลง
นะคะ เดินเป็นเพื่อนนะคะ กับน้องนะคะ โอ้โห น่ารักนะคะ ทั้งพี่ทั้งน้องเลยนะคะ วันนี้น่ารักกันทั้งพี่ทั้งน้องเลยนะคะแม่แม่ขาโอ้โห ดูสาวน้อยของเรานะคะ หนูสู้ขาดใจค่ะ หนูสู้ขาดใจนะคะ โอ้โห โอ้โห นี่โอ้โหอ่ะอ่ะโอ้โห น่ารักจ้ะน่ารักค่ะน่ารักมากลูก โอ้โหอ่ะโอ้โหอ่ะพี่บัวโชว์โลเลยนะคะ พี่บัวโลโลเลยนะคะ เป็นกำลังใจนะคะ ทั้งพี่ทั้งน้องนะคะ โอ้โห นี่ โอ้ พี่บัวหลุดลูก เดี๋ยวรอพี่บัวก่อน stop หยุดก่อนค่ะ หยุดก่อน หยุดก่อน ย่ำอยู่กับที่ ย่ำอยู่กับที่ค่ะ อ่ะ สับอยู่กับที่ สับอยู่กับที่ อ่ะ เก่งค่ะ สับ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 อยู่กับที่นะคะ โอ้โห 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 นี่ เก่งจ้านะคะ สาวน้อยของเราวันนี้เก่งมากๆเลยนะคะ โอ้โห นี่นะคะ อ่ะฮะ โอ้โห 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 น่ารักที่สุด น่ารักที่สุด อ้าว หยุด อ่ะ อยู่กับที่ค่ะ อยู่กับที่ อยู่กับที่ อยู่กับที่นะคะ อยู่กับที่ โอ้โห อ่ะ พี่บัว อ่ะ นี่ เออ มียิ้มไปด้วยนะคะ แม่แม่ค่ะ ขอกำลังใจจากแม่แม่นะคะ อ่ะ สับอยู่กับที่นะคะ โอ้ เก่งจ้า เก่งจังเลยลูก โอ้โห น้องพลอยเก่งไหมคะแม่แม่จ๋า น้องพลอยเก่งไหมคะ โอ้โห น่ารักที่สุดนะคะ ทั้งพี่ทั้งน้องเลยนะคะ <laughs> อ่ะแต่ละ <laughs> โอ้โห ย่ำอยู่กับที่นะคะ หนูสับเท้าอยู่กับที่นะคะ โอ้โห น่ารัก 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 โอ้โห เก่งจ้ะลูกอ่ะเดี๋ยวมีรางวัลให้สำหรับคนเก่งนะคะเดี๋ยวมีรางวัลให้สำหรับคนเก่งจ้า อ่ะไปต่อไปต่อค่ะ อ่ะ ไปต่อค่ะจ้าไปต่อนะคะอ้าวพี่บัวพี่บัวเก็บพี่บัวเก็บน้องพลอยชูสูงสูงลูกชูสูงสูงค่ะชูสูงสูงโอ้ นี่เออ โอ้โหแบบสดใสร่าเริงมากนะคะแม่แม่ค่ะมียิ้มไปด้วยนะคะมียิ้มด้วยนะคะเออเหอะ นี่ เออโหเก่งจ้าเก่งมากเลยนะคะคนเก่งของแม่นะคะเก่งมาก โอ้โหสาวน้อยร้อยลีลานะคะสาวน้อยร้อยลีลา เก่งจ้าเก่งเก่งเก่งที่สุดเลยนะคะวันนี้เด็กหญิงบ่อพลอยของเราเก่งมากเลยนะคะดูนะคะมียิ้มไปด้วยแม่แม่ค่ะดูนะคะแบบ happy มากดูแววตานะคะ happy มากนะคะพี่บัวไหนวะ พี่บัวสุดหล่อโอ้โหโชว์หล่อๆครับโชว์หล่อๆแม่ไม่เก็บแม่ไม่เก็บแม่ไม่เก็บไปเลยครับโอ้โหอ่ะ บนสูงครับบนสูงบนสูงโอ้โหทั้งพี่ทั้งน้องไม่มีใครยอมใครเลยนะคะดูนะคะ โอ้โหไม่มีใครยอมใครโอ้โหดูสาวน้อยของเราโอ้โหโอ้โหโชว์สวยๆเลยนะคะ <laughs> อันนี้ฉากหลังนะคะแม่ๆค่ะฉากหลังนะคะโอ้โหเก่งกันทั้งพี่ทั้งน้องเลยนะคะตอนนี้ไม่มีใครยอมใครจริงๆนะคะกินกันไม่ลงอีกแล้วนะคะอ่ะกับรังหัน โอ้โห กับรังหันกับรังหันบนสูงพี่บัวพี่บัวพี่บัวโอ้โหโชว์โลเลยนี่โอ้โหโอ้โหโชว์โลนะคะโอ้โหซ้ายขวามาเลยนะคะพี่บัวของเราซ้ายขวามาเลยนะคะนี่โอ้โห โลโลมาเลยนะคะโลโลมาเลยนี่โอ้โห โอ้โห โอ้โหโอ้โหอ่ะโอ้โหดูทางนี้นะคะอ่ะโอ้โหพี่บัวโชว์โลมาเลยนะคะโชว์โลมาเลยจ้าแม่แม่ขาอ่ะรอพี่บัวหน่อยลูกรอพี่บัวหน่อยรอพี่บัวก่อน stop หยุด หยุดค่ะหยุดหยุดหยุดค่ะ อ่ะมาขอกำลังใจจากแม่ๆนะคะวันนี้หนูมาฝึกสวนสนามนะคะกับพี่บัวสุดหล่อนะคะอ่ะดูพี่บัวดูพี่บัวโอ้โหโลโลมาเลยนะคะเออซ้ายขวามาเลยนะคะซ้ายขวามาเลยจ้าซ้ายขวามาเลยนี่โอ้โห โลโลมาเลยนะคะซ้ายขวามาเลยซ้ายขวามาเลยโอ้โห โอ้โห นี่โอ้โหสูงสูงมาเลยนะคะโชว์โลสูงสูงมาเลยพี่บัวของเราโอ้โหผมทำได้ครับผมเก่งครับผมเก่งโอ้โห ดูนะคะ ขอกำลังใจให้พี่บัวด้วยนะคะอันนี้โอ้โหโอ้โหโลโลมาเลยโอ้โห โลโลมาเลยนะคะ น้องพลอยอย่าน้อยหน้านะคะอย่าน้อยหน้าพี่ชายลูกอย่าน้อยหน้าพี่ชายนะคะโอ้โหโอ้โหหนูไม่ยอมเหมือนกันหนูไม่ยอมค่ะหนูไม่ยอมโอ้โหโอ้โหโอ้โชว์โชว์โชว์นี่นี่ โอ้โหโอ้โหดูนะคะสาวน้อยของเราโอ้โหแบบมีความสุขแบบมีความสุข <laughs> นี่น่ารักที่สุดเลยค่ะน่ารักมากๆเลยนะคะ อ่ะพี่บัว โอ้โหโลโลมาเลยทั้งพี่ทั้งน้องนะคะตอนนี้นะคะ ฝึกให้น้องถือกระทานะคะ ให้ได้นานๆนะคะ ได้นานๆนะคะสูงๆลูก น้องพลอยคนเก่งเดี๋ยวมีรางวัลให้จ้า โอ้โห ชุดสวยมาด้วยนะคะ วันนี้ชุดสวยนะคะ โอ้โหดูนะคะ ทางนี้ก็ไม่มีใครยอมใครนะคะโอ้โหโลโลมาเลยนะคะโชว์โหลแต่เช้าเลยวันนี้นะคะโชว์โหลกันแต่เช้านี่โอ้โห โชว์โหลแต่เช้าเลยนะคะโชว์โหลแต่เช้า โอ้โห จะขี่หลังน้องเหรอพี่บัว <laughs> พี่บัวจะขี่หลังน้องแล้วนี่ฝึกน้องนะคะถือคาถาให้ได้นานๆนะคะ ยกสูงๆค่ะลูกน่ารักที่สุดเลยนะคะเรามาฝึกน้องนะคะให้ถือคาถานะคะ มียิ้มด้วยนะคะแม่ๆค่ะดูนะคะความน่ารักนะคะของเด็กหญิงบัวพลอยนะคะเอามาฝากแม่ๆโอ้โหพี่บัวพี่บัวพี่บัวหล่อๆเลยนะคะ <laughs> โอ้โหน้องเก่งมากนะคะ เด็กหญิงบัวพลอยของเราเก่งจริงๆนะคะ ขอกำลังใจนะคะเป็นกำลังใจให้น้องด้วยนะคะแม่ๆค่ะพี่บัวเห็นน้องถืออยากถือเหมือนกันนะคะ อ่ะสับเท้าทีนี้ลูกอ่ะสับเท้ากับที่ค่ะย่ำกับที่ค่ะย่ำกับที่ค่ะ โอ้โหโอ้โห ไม่ได้ให้ดีใจค่ะให้สับเท้าค่ะลูกจ๋าสับเท้า กับที่ค่ะย่ำอยู่กับที่นี่โอ้โห น่ารักค่ะน่ารักน่ารักหันมาทางนี้ก็ได้ลูกหันหน้ามาทางนี้ค่ะ โอ้โหน่ารักน่ารักอ่ะพี่บัวโอ้โหหล่อๆมาเลยอ่ะน้องพลอยหันหน้ามาทางนี้ค่ะลูกหันหน้ามาทางนี้จ้า อ่ะหันหน้ามาทางนี้หล่อๆสวยๆนะคะวันนี้ หล่อๆกันสวยๆเลยอ่ะบนสูงสับเท้าอยู่กับที่โอ้โหอ่ะให้ใจไปเต็มร้อยเลยนะคะ <laughs> คะแนนเต็ม10ให้100ไปเลยนะคะคะแนนเต็ม10วันนี้นะคะให้น้องพลอยเต็มร้อยเลยนะคะอ่ะพี่บัวหล่อๆด้วยนะคะสุดหล่อนี้นะคะไม่มีใครยอมใครเลยนะคะแม่ๆขาตอนนี้นะคะโอ้โหโอ้โหโอ้โหดูนะคะโอ้โหโอ้นี่โอ้โห หนึ่งไลค์หนึ่งแชร์คือหนึ่งกำลังใจให้กับครอบครัวของน้องบัวพลอยนะคะฝากกดติดตามกด Subscribe ให้ด้วยนะคะเพื่อเป็นกำลังใจให้กับครอบครัวของน้องบัวพลอยนะคะโอ้โหมีดาวด้วยพี่บัว <laughs> โอ้โหหล่อๆมาเลยนะคะ สับเท้ากันลูกอ่ะกับที่ค่ะกับที่ค่ะ นี่โอ้โหโอ้โห โอ้โห
บดสูง
โอ้โหน่ารักน่ารักน่ารักโอ้โหพี่บัวพี่บัวโอ้โหโชว์โลโลเลยโชว์โลโลนะคะโชว์โลโลนี่นี่โลโลไปเลยนะคะอ่ะสำหรับคลิปนี้นะคะก็ต้องขอพักความน่ารักนะคะของเด็กๆนะคะไว้เพียงเท่านี้นะคะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ